สวัสดีครับในช่วงนี้ที่เป็นโควิดรอบที่2นะครับ <Yeah. S 1> บริษัทคเป็นทัดโปรเจกต์ ject, มีน้องๆฝึกงานมา4คนนะครับสคนจากมบุรพาอีก2คนมาจากประจอม9บางมดนะครับเราก็เลยคิดค้นการฝึกงานแบบวอชวลรขึ้นมานะครับโดยการให้น้องทั้ง4คนมารับโจทย์ตั้งแต่กระบวนการเริ่มการผลิตคอนเสิร์ตตั้งแต่การคิดงานแล้วก็ไล่ไปทีละสเต็ปนะครับซึ่งวันนี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับบรรยากาศของการาฝึกงานแล้วก็การเริ่มฝึกงานโดยการคิดคอนเสิร์ตมานะครับโจทย์ก็คือว่าให้ลองช่วยกันคิดคอนเสิร์ตมาแล้วก็มานําเสนอก่อนอาการประชุมแมทแรกก็คือพรีเซนต์ก,กว้างๆว่าคอนเสิร์ตที่คิดมานั้นมีอะไรบ้างและพี่สนใจอันไหนแล้วก็เลือกแล้วก็ไปพัฒนาต่อให้มันเป็นงานที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นจนจะกลายมาเป็น1คอนเสิร์ตจริงๆเราไปดูบรรยากาศกันเลยครับโอเคหลังจากที่ได้โจทย์ แรกไปแล้ววันนี้น้องทั้งสี่คนจะมาพิเซนศ์ให้ฟังว่าสิ่งที่คิดไปคืออะไรนะครับเราเริ่มกันเลยก็ได้ผมแชร์ไม่ได้ครับเราอ๋อพี่ต้องอนุญาตให้แชร์ก่อนอ่าถ้างั้นสักครู่มาแล้วครับเชิญเลยครับน้องเอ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 ครับ เ <A>. oh. <laughs> อโอครับผมก็ที่พวกเราคิดมาจะมีทั้งหมดประมาณห้าคอนเสิร์ตด้วยกันครับครับก็เดี๋ยวเริ่มที่คอนเสิร์ตแรกเลยแล้วกันครับอันแรกจะมาในชื่ออ่า The Battle of the Empower ค่ะจะเป็นคอนเซปที่นำศิลปินที่อ่ามีความนิยมติดอันดับต้นๆนในประเทศไทยทั้งชายและหญิงค่ะ เอามาแบบแบทเทิลกันบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะครับอันที่สองนะครับจะเป็น The Rap แล้วก็วงเล็บ for your life party นะครับก็คือ The Rap for your life party จะเป็นเป็นแนวรวมแร็ปเปอร์นะครับทั้งตัวพ่อตัวลูกนะครับแบบมา, <Yeah. S 2> ม,ามาฟีดกันแล้วก็จะมีแบทเทิลด้วยนะครับแล้วก็จะมาในคอนเซปต์ The n i นซ์ปารนะครับก็จะรวมแบบ เป็นการรวมเหล่าแรปเปอร์ที่เป็นคอนเสิร์ตแรปเปอร์ที่สนุกอบอุ่นแล้วก็แบบดุเดือดที่สุดนะครับคอนเสิร์ตต่อไปใช้ชื่อว่า 99h นะครับเติมเต็มพื้นที่ว่างเปล่านะครับก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นรวมเหมือนกันแต่ว่าเป็นรวมแบบนักร้องสายแบบเพลงเศร้านะครับมีซึ่งมีทั้งหมด9คนนะครับทุกคนก็จะแบบมีเพลงที่แบบเศร้าแต่งเพลงเศร้าเพลงอ,อกหักแบบมา ตลอดนะครับส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเศร้าเพลงห่แล้วก็คอนเซปต์ก็จะเป็นมาจากตัว 99h นะครับมันคือแบบว่าไม่มีความสัมพันธ์หรือว่าเป็นไม่มีคําตอบนะครับแล้วไม่มีความเชื่อมโยงใดๆกับคําตอบอื่นอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็นความสัมพันธ์ที่มันแบบว่างเปล่าแบบหาคําตอบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้อันนี้สาวคะ่ะเป็นคอน คอคเทลไลฟ์คอนเสิร์ตดึงดันมาพบเธอ่นองนะคะคือเหมือนกับว่าครั้งนี้มันเป็นคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งที่สองของคอคเทลใช่ไหมคะก็คือเรากลับมาพร้อมความยิ่งใหญ่แล้วก็ครบรถเต็มรูปแบบแล้วก็เหมือนกับว่ามาเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับแฟนาคา่ะหลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ที่ทั้งโควิดล็อกดาวอะไรอย่างนี้ค่ะทําให้แบบว่าไม่ได้มีคอนเสิร์ตมานานอะไรอย่างนี้ค่ะแล้วก็ความพิเศษของคอนเสิร์ตนี้ก็คือเหมือนกับว่าคนที่แขกรับเชิญแล้วก็ตัวศิล ัวของอเทลเองอะค่ะก็คือจะได้มีโชว์พิเศษที่ก็แสดงร่วมกันที่นี่เป็นที่เดียวต่อไปก็จะเป็นคอนเสิร์ตเดอะดูเอ t ดสเตทคอนเสนะครับเป็นคอนเสิร์ตที่รวบรวมศิลปินที่มีเพลงฮิตตั้งแต่ช่วงยุคประมาณ90 2,000อะไรประมาณเนี่ยครับที่ทุกวันนี้เราเวลาเราเปิดเพลงของศิลปินเหล่านี้แทบทุกช่วงวัยก็จะยังจำเพลงได้แล้วก็สามารถร้องได้ครับ เป็นคอนเสิร์ตท,ที่นำศิลปินเหล่านี้มารวมกันเพื่อร้องเพลงคู่ร่วมกันโดยการที่เปลี่ยนทำนองใหม่ครับอ้าหลังจากที่พิเศษไปแล้วห้าคอนเซปต์โดยรวมโดยความรวดเร็วอ่ะเรื่องคอนเซปต์ก่อนครับพี่ๆคนไหนอยากพูดยกมือครับเฮ้ยไม่มีเลยเหรอยกมือหน่อยดิอันนี้ให้พูดอะไรนะพี่ตน้น อนี้คอมเมนต์เรื่องเรื่องคอนเซปต์ก่อนถามใช่เออหรือถามเรื่องคอนเซปต์หรือว่าไล่ทีละชื่อแล้วไลททีละชื่อแล้วก็ใครจะพูดก็พูดดีกว่าเนาะเอออแรก The Battle of the Empower อะขนจริงจริงอันเนี้ยหนูว่ามันถามว่าดีในแง่คือมันเป็นมีความวัยรุ่นอ่ะมันเป็นเพลงฮิตแบบว่ามันก็น่าจะดึงคนวัยรุ่นได้แต่ข้อเสียของมันก็คือ รู้สึกว่ามันมันเยอะไปอ่ะคอนเสิร์ตจะกี่ชั่วโมงแล้วคนที่มาเขาจะได้ดูศิลปินคนนั้นอ่ะกี่นาทีทีเนี้ยออบอกชื่อว่า empower ใช่ไหมคือ empower มันเหมือนแบบส่งพลังอะไรอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นคนที่มีมีพลังบางอย่างพลังขับเคลื่อนหรือหรือพลัง s o m ติ h แต่พอมันมาปุ๊บก,ก็เป็นเพลงฮิตติดมันก็คือมันกลายเป็นเพลงฮิตเฉยๆอย่าคืองนี้คือเวลาเราพีเต์น่ะ ถติว่าเราตั้งใจจะเอาศิลปินมา8คนสมมุตินะเราก็ต้องบอกเลยว่าคอนเสิร์ตนี้มีคอนเสิร์ตศิลปินอยากจะได้8คนแต่ว่าเรานําเสนอ16คนให้พี่ๆเลือกเหลือ8คน <laughs> คนอื่นมีคอมเมนต์อะไรไหม <laughs> <laughs> พี่โอมีครับเมื่อกี้พี่โอจะพูดพี่โอพูดว่าพี่โอว่าไงครับไม่ได้พูดก็มันล้มอ ขอ oh, ลองมอง <okay. S 2> ตางได้ไหมครับผมร,รู้สึกว่าการมีคนเยอะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่รู้สึกว่ามันเป็นการดึงดูดคนได้อยู่เหมือนกันอันนี้คือลองมองต่างนะครับการการมีศิลปินเยอะเนี่ยมันสามารถแบ็กเน็ตกับคนที่เขาชื่นชอบของคนเหล่านั้นได้อันนี้ลองมองต่างนะครับแต่ว่ารู้สึกเห็นด้วยว่าการมีคนเยอะน่าจะดีกว่าก็ก็เป็นอีกแบบหนึ่งคือถ้ามองในมุมปุ้ยก็คือเราก็ต้องทำเดเลคชั่นให้เป็นแบบว่าเฮ้ย รวมศิลปินผมคอนเสิร์ตนี้คนแม่งเยอะมากศิลปินแม่งเยอะมากยี่สิบสามคนยี่สิบสามคนก็ร้องได้แค่คนละเพลงอ่ะก็ยีบสามเพลงแล้วก็หมดเวลาแล้วใช่ไหมเพลงเปิดรวมเพลงปิดรวมจบเออยี่สิบห้าเพลงถ้ามองถ้ามองเรื่องต้นทุนคอนเสิร์ตนี้ต้นทุนสูงมาก งบประมาณถ้าเกิดว่าไม่คิดถ้าเกิดว่าทุกคนมาฟรีก็น่าสนใจอย่างของหนูก็คืออย่างที่ทพี่บอกเลยคือหนูลิสต์รายชื่อศิลปินมาแบบว่าแค่เผื่อไว้เฉยๆยังไม่ได้แบบคัดว่า ừ, ใครจะคู่กับคนนี้ใครจะคู่กับคนนี้ ừ, แต่เพียงแค่จํากัดไว้ว่าผู้หญิงต้องคู่กับผู้ชายเท่านั้นอะไร,ะอ,ะร,อ,รอย่างค่ะอ่ามีใครคอมเมนต์อันแรกอีกไหมมีใครมีความเห็นอันแรกอีกไหมอ่ากันข้ามไปเป็นอันที่สองแรปด h เดี๋ยวนะถามหน่อยให้ห้าอันเนี่ยแบ่งกันคิดคนละอันป่ะแล้วเพื่อนฟิลมันคิดได้สองอันอะไรอย่างนี้ป่ะไม่ไม่ก็แบบแบ่งมก็คือตอนแรกก็คิดด้วยกันแล้วแต่ว่าก็พอไวห้พี่เห่ตกกับอ่าพี่แจ็คแบบว่าติอะไรมาติงกลับมาก็เลยแบบเออรู้สึกว่ามันมันโบมมากในหัวอะไรเลยแล้วก็เพิม ลองกลับไปยขอไปให้การในสารค่ะคุณพาดพิงถึงดิฉันคือแบบสิ่งที่พี่บอกมามันแบบว่าเออเราต้องกลับมาแก้อะไรอย่างนี้หนูก็พูดแล้วสร็จก็มาคิดเพิ่มคอนเซ็ปต์แจ็คแน่นอนตอนเสนอปามี่มาดีออกแต่ว่าไม่ไม้ใหของจริงไม่มีพี่ก็ไม่มีมีพี่จะคัมแบ็คด้วยอ่ะพี่เขากำลังมาโอว่โดนยิงต่อยู่พี่คัมแบ็คเลยนะ เนี่ยเพิ่งดูที่บีหลังแบบจริงๆนะใช่พี่ก็กลับมาวันนั้นดูข่าวว่าเอิญโุนล่ะดูข่าวก็วันนั้นบีวบอกไปแล้วว่าล้เรียบร้อยเขาบอกว่าดีแต่ว่าให้เสนอเพิ่มแบบว่าทำไมถึงต้องเป็นที่บีไงออาต่อค่ะไปแล้วเราเราล้มห้านนี่เลยแล้วกันแล้วไปเอาอ่ะวครับมีใครคอมเมนต์랩ไหม ก็คือแลปอะจริงๆชอบที่บอกว่าเป็นคอนเซ็ปต์อะไรนะพ่อลูกจริงๆจริงๆแลปอะมันมีแบบแบทเทิลกันบ่อยมากเลยนะมันก็อาจ <c oughs> จะดูซ้ำแต่ชอบที่คอนเซ็ปต์พ่อลูกเนี่ยแหละแต่พอบอกว่าคอนเซ็ปต์พ่อลูกอะแต่ชื่อมันชื่อมันไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่ให้อย่างเนี้ยเขียนว่าตัวพ่อและตัวลูกสุดจี๊ดแบทเทิลและฟีดกันอย่างดุเดือด <c oughs> คือมันน่าดูนะมันดูแบบคือถ้าแบบเห็นที่กอฟไปฟีดกับ เด็กน้อยหรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบว่าแรปเปอร์รุ่นใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่ามันน่าดูแต่แค่พอมันเป็นชื่อเด e l แรปเปอร์ยูไนต์แเออมันดูแบบคนละอย่างกันคือชื่อมันไม่สามารถนำเสนอคอนเซปต์นี้ไรเต์เออหรือหรือแก่นของคอนเสิร์ตออกมาให้คนเข้าใจได้อ่ะามีคอมเมนต์คอนเซปต์อะไรยังไมของแรปเนี่ยพี่โออ่ะพี่โอพี่โอไม่ฟังเพลงแรปพี่โอฟังเอ็กเจแปน อ่างงั้นผ่านนะฟังคันที่โรยข้อสาม 99h ม่ผ่านไม่ก็ทำไมต้องเป็น99 99h คืออะไร 99h เมื่อกี้อธิบายไปว่ามันเป็นแบบมันเป็นเหมือนตัวคําตอบใน entrance หรือ get pad อะไรเงี้ยที่มันจะเป็นแบบว่าถ้าไม่มีคําตอบหรือเป็นไม่เชื่อมโยงกับสิ่งไหนคําตอบใดก็จะใส่ตัวนี้เข้าไปอะไรเงี้ย ครับก็คือเหมือนกับแบบพวกพี่ที่ไม่ได้สอบแกะแพทพี่ก็ยังไม่รู้เรื่องถูกไหมความสัมพันธ์กับคําตอบเลยใช่ใช่ไหมพวกพี่พวกพี่เอ็นทานเลือกสี่คณะหกคณะพี่ก็ไม่รู้จักเก้าเก้าเอสถูกป่ะแต่เด็กรุ่นใหม่จะรู้เก้าเก้าเอสใช่ไหมอ่ะโอเคพี่แค่เสนอเรื่องชื่อเนี่ยแต่เอาชื่อใช่ไม่เก๋ชื่อตอนแรกพี่ยังนึกว่าเพี่กูจะเชยหรือบอกว่าถ้าถามไปเนี่ย กูจะทูตราหน้าว่าเอ้ยแม่เงเฉยว่บปรากฏไม่เว้ยแ่จริงๆจะ<า>ชอบนะแจ่ชอบเจะพราะจะรู้สึกว่ามันมันน่าจะมีความหมายอะไรอะไรอยู่ในในในนี้มันทําให้คนแบบว่าเฮ้ยก้าวสิบก้าวสิบค,คือคืออะไรวะอะไรเงี้ยมันทําให้คนหน้าน่าจะคือหน้าตาหน้าติดตามหรือไม่ก็แบบเออไม่เห็นอยากสนใจเลยไปเลยอ,อย่างเงี้ยคือมันก็อาจจะกลายเป็นว่า คอนเสิร์ตน um ี้สร้างคำคำว่า 99H ให้ให้ฮิตติดใช่ให้ฮิตติดเทรนด์ทวิตเตอร์ก็ได้คำมันคำคำคำเก๋ดีแล้วคอนเซ็ปต์มันน่าจะถูกใจผู้ใหญ่ได้สำหรับเพลงเศร้าเพลงเพลงอกหักอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่ตอนท้ายอาจจะต้องแบบมาขมวดปมนิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วคนเรามันไม่จำเป็นจะต้องเศร้าเศร้าไปตลอดหรอกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ม,มีเมดเล่ให้กาลังใจสุดท้ายอันหนึ่งะะอะไรอย่างเงี้ยเท่านั้นเองแจ็คคุณผ่านเลยแล้วกันอันนี้ผ่านเลยแล้วกันช่วยขายม,ม,าขมีอะไร<น>ใต้โต๊ะกันมั้ยเนี่ยฮะไม่ไม่กีคอนเสปต์แจ็คคิดให้ชัวร์เลยชนะมใหญ่นะชมของตัวเองอ้าวข้อสี่<ข>อ้อเทล ทำไมถึงเป็นค็อกเทลที่หนูเลือกค็อกเทลเพราะว่าเหมือนกับว่าเขามีคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกเมื่อประมาณ2018ใช่ไหมคะเดอะฮาร์เรนไลฟ์ค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าช่วงนี้กระแสเพลงดึงดันนะคะที่เขากลับมาเป็นซิงกับตาร์คซีรีนะคะก็เลยดึงดึงตรงนั้นมาแล้วก็คิดว่าถ้าปากจัดปลายปีองนี้ค่ะเหมือนกับว่าดึงดันมาพบเธอก็เหมือนกับว่าศิลปินก็คิดถึงแฟนคลับเหมือนกันก็เลย จัดเป็นคอนเสิร์ตใหญ่อีกรอบหนึ่งอะคะ่ะแล้วก็ดึงศิลปินรับเชิญที่เคยมีผลงานแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเพื่อนสนิทร่วมค่าย,ยะะอะไรเงี้ยค่ะเพื่อที่จะมาขึ้นคอนเสิร์ตด้วยกันก็ดูไม่ค่อยวุ่หวาแล้วก็เดาทางได้มันแขกรับเชิญก็มันก็มันก็ประมาณนี้แหละมันก็คือเป็นแนวแนวนี้ม <c oughs> ไม่ได้แหวกอะไรมากมายมันต้องมันต้องดูซีเควนต์อีกทีหนึ่งะครับว่าซีเควนต์มัน ทำให้น่าสนใจจริงๆถ้าเกสอะถ้าทีเซนเกสมาน่าสนใจมากกว่านี้ก็อาจจะอาจจะเพิ่มความน่าดูกว่านี้อาจจะเอาพวกจีแลลมาอาจจะเอาไวรุ่นมาเสร์ฟอะไรอย่างเงี้ยหรือเอาเกสที่น่าน่าสนใจแบบเห็นแล้วแบบเฮ้ยไม่เคยเห็นอยากเห็มาลองกับค็อกเทลอะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอีกไหมของค็อกเทล แม่ลูกมันเป็นหดหรือเปล่างไมเนด้ยนง่ายอ่าเบอร์ห้าดูเอ็ดสเตทอส่วนตัวเนี่ยสนใจดูเอ็ดสเตทคือถ้าทำไม่ดีก็เนา่าถ้าทำดีก็แปลกคู่มันก็เยอะด้วยอะ่ะถ้าถ้าสมมติจะเราจะทำเป็นคอนคอนเสิร์ตดูเอ็ดน่าจะอย่างมากก็พี่ว่าสักสามถึงสี่คู่แล้วโฟกัสไปเต็มๆแต่แต่น่าสนใจตรงที่เอาความเป็นศิลปินของสองคนมาอยู่ในเพลงเดียว ซึ่งสมมติอาจจะเป็นเพลงพิติตรแล้วก็ร้องสองเพลงไอพิติตรคอนเสิร์ตนี้ป่ะติกต๊กชีโร่อยู่ในคอนเสิร์ตนี้ป่ะอ๋อมีมีครับมีครับเข <laughs> ไม่นูนึกถึงตตเต็จเจษฎาพรนะพ,พ,พูดพิติตรก็ <laughs> พิติตรอยู่คนนอนเดีย <laughs> ว <laughs> ที่เกิดทันพิติตรคนเดียวแล้วก็มีใครอีกนะ เอ้ยพี่กบทรงศิธป์ก็ลองทันเดิพี่กบพี่กบทรงศิเอ์สมมุติสองคนนี้ร้องคู่กันเออมันมันคนละสไตล์เลยแล้วแล้วเราพออะ r รเพลงหรือว่าแบ่งท่อนเพลงไปมาร้องเพลงเพลงปฏิหารพี่พี่อะไรนะพี่กบพี่กบครับใช่ก็สองคนก็ร้องเพลงพี่กบถูกป่ะแล้แบ่งท่อนจริงๆก็ก็ชอบแต่รู้สึกว่าศิลปินมันมันหลากหลาย มันฉีกกันเกินไปใช่ไหมเออเออเออมันดูแบบมันไม่เกาะกันแต่มันมันก็อาจจะทําให้น่าสนใจก็ได้มั้งพีแต่แบบว่าอย่างบางเบอร์มันก็ไม่รู้มันมันมันพอไหมอ่ะสำหรับพี่ที่จะมาขึ้นอันนี้อะไรอย่างเงี้ยคือการเอาคอนเสิร์ตจับคู่อ่ะมันไม่ใช่ว่าคิดว่าฉันจะจัดคอนเสิร์ตจับคู่มันรู้สึกแปลกดีก็เอาในกอมาคู่กับในเอในบีมาคู่กับนางออ่าง ในในสิ่งมาคู่กันแบบแบบใครก็ได้มาจับแล้วคิดว่ามันแปลกมันคงไม่ได้คิดแค่นั้นน่ะใช่ปะ่ะเพราะไม่งั้นมันก็จัดกันได้เลยทันทีมันต้องมีที่มาอีกหน่อยหนึ่งอะ่ะของของของการเลือกคู่มามาคู่กันอะ่ะและอีกอย่างตอนที่เราพรีเซนต์เรายังไม่ได้จับคู่มาถูกปะยังไม่ได้จับคู่ย,ยังไม่ได้จับคู่เพราะว่าเมื่อกี้เราบอกแล้วล่ะว่ายังไม่ได้จับคู่อาจจะค่อยคูด่ด้วยก็ได้ถูกไหมมีมีที่ลองจับไว้บ้างครับ ที่ผมลองลองเฉยๆนะครับก็จะมีแบบโรสกับบีนะครับเจนนิเฟอร์คิมับ,บโจออ้หรือว่าตักสิริพรกับโจออ้เนี่ยครับแคทริยาอิงลิศกับชินนวุฒิปุ๊กกับออฟปานธนพรกับเบนชลาทิตติกิโลกับตักสิริพรเนี่ยครับแล้วก็ใหม่เจริญกรากับกบทรงศิษย์นะครับอลองลองแบบจับสไตล์เพลงที่แบบ ใกล้เคียงกันดูหรืออาจจะแบบต่างกันนิดนึงดูมาครับแล้วตะที่ตอนพิเศษเราได้บอกว่าเราได้เราได้จับคู่ให้ฟังปะวะอ๋อเปล่าครับพอดีเหมือนเหมือนอันนี้คือลองจับดูเฉยๆยครับแต่ว่าเป็นการพิเศษศิลปินไกด์ว่าประมาณเนี้ยครับจริงๆถ้าเราคอนเสิร์ตดูเอ็ดเราก็ต้องพิเศษไม่เห็นเลยใช่เออมันจะได้รู้ว่าเอ้ยคอนเสิร์ตดูเอ็ดเนี่ย มันมี5คู่<ด>คือคู่นี้คู่นี้คู่นี้แต่ว่าเวลาคอนเสิร์ตมันอาจจะสลับคู่บ้างได้นะครับแต่ว่าเราเอาคู่นี้มาคู่กันคู่คู่คู่อะไรอย่างเงี้ยถ้างั้นเมื่อกี้คอมเมนต์กันไปหมดแล้วก็เรามาลองเลือกละกันเอาแบ่งการโหวตเป็น2สเต็ปก่อนละกันสเต็ปแรกเลือก1ใน5หรือไม่เลือกเลย สเตปที่สองถ้าถ้าโหวตแล้วเลือกหนึ่งในห้าเลือกอันไหนหนึ่งสองาดีห้าแล้วจะได้ไปทําต่อแต่ถ้าสเต็ปแรกยติแรกไม่ผ่านตกหมดทั้งห้าไปคิดใหม่โอเคไหมโอเคครับยติที่หนึ่งคือเลือกเลือก,ลกหนึ่งในห้าชูเลขหนึ่งไม่เลือกอเลยเลยชูเลขสองโอเคไหมโอเคไหม ส okay? okay? ี่คนตายแล้วกูต้องคิดใหม่ว่าโอเคไหมพร้อมนะครับเตรียมระวังนับสามนะหนึ่งสองสามอะไรนะอะไรนะเอาใหม่โอ้ให้นึ่งหมดเลยมีพี่โหดร้ายอยู่คนเดียวอะไรนะคอนเสิร์ตแรกหรอไม่ใช่ หนึ่งคือเลือกหนึ่งในห้าสองคือไม่เลือกเลยโอ้โหมีพี่โหดร้ายอยู่คนเดียวโอ้โหพี่ๆ <c oughs> ใครโหดร้ายเลย <c oughs> พี่ตัใจร้ายอ่ะไม่เหตุผลของพี่คือมันยังไม่ค่อยชัดทั้งสักอันเลยอะ่ะทีนี้หมายความว่าถ้าขายแล้วให้เข้าทางเลยก็ให้มันชัดอันนึงแต่ว่าถ้าเราช่วยหมายถึงว่าช่วย คุยกันไปเรื่อยๆเออมันก็ชัดขึ้นแหละคือถ้าฟังพิเศษแรกมันไม่ชัดเลยสักอันเดียวมีแค่ค็อกเทลซึ่งมันค็อกเทลมันชัดเจนด้วยวงค็อกเทลอยู่แล้วแต่แค่แค่ว่ามันมันยังไม่น่าสนใจนะเวลานี้เฉยๆส่วนอื่นๆมันจะเป็นลักษณะของคอนเซปต์คอนเสิร์ตคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตก็คือคอนเซปต์ที่เราสร้างขึ้นมามีคอนเซปต์มีธีมครอบมันเอาศิลปินมาเล่นตามคอนเซปต์นั้นถูกปะ แต่ว่าคอกเทลมันไม่ใช่คอนเซปต์คอนเสิร์ตมันเป็นคอนเซปที่เป็นศิลปินใช่ไหมคือถ้าฟังแค่พรีเซนต์ของพวกเราเนี่ยยังพี่คิดว่ายังไม่ผ่านยังไม่น่าสนใจแต่ว่าถ้าเรามาคุยมาซักซักอะไรกันเนี่ยอ่จก็ได้อ่ะยัตติที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าพี่ต้นเสนอได้ไหมว่าเลือกไม่ได้ <laughs> ไม่แบบความว่าสมมติว่าถ้าให้เอาสมมติว่าถ้าเลือกสุดท้ายเอาแค่สองอันก่อนได้ไหมแล้วก็ไปพัฒนามาอีกได้ไหม อไปถึงว่าอีกรอบนึงเพราะรู้สึกว่าต้องเลือกไฟนอนไม่ได้แน่ๆเลยอ๋กลัวอะไม่ไม่งั้นก็คือถ้าพัฒนาไปแล้วไม่ดีอ่ะก็คือล้มแล้วก็ทําใหม่นะตั้งแต่ต้นนะพร้อมนะครับเลือกสองอันระวังหนึ่งสองส้มเอ้ยไม่เห็นนะยุยนับไม่มีสาวทุกันเลยอะยุยนับ หนึ่งมีห้าเสียงสองมีหนึ่งเสียงสามมีสิบเสียงสี่ไม่มีแล้วก็ห้ามีหกเสียงค่ะลำดับที่หนึ่งคือสามแล้วก็ลำดับที่สองคือห้าครับจะเป็นสามกับห้าไปพัฒนาสองอันนี้มาวิธีไปพัฒนาต่อหมายความว่าตอนนี้เราได้สิ่งที่เป็นก,กว้างๆแล้วใช่ไหมครับว่าเราจะมีคอนเสิร์ตสองอันก้าสิบเก้าเกับดูเอ็ดสเตเราก็จะทำให้มันแคบลงมันหน่อยยกตัวอย่างว่า ในหนึ่งคอนเสิร์ตของเราเนี่ยตั้งเวลาไว้ว่าสักประมาณสามชั่วโมงปุ๊บเราขยายความคอนเซปต์ด้วยอะไรได้บ้างใช่ไหมครับไปคิดคำขยายมาว่ามันควรจะมีอะไรในในในคอนเสิร์ตของเราบ้างหรือทำลงมาถึงเป็นซีเควนซ์กว้างๆโดยที่ยังไม่ต้องยังไม่ต้องเจาะดีเทลเพลงก็ได้ยกตัวอย่างซีเควนซ์กว้างๆเช่นพาร์ทแรกคือพาร์ทเปิดคอนเสิร์ต ปุ๊บเราจะทําอะไรกับดูเอ็ดเราจะทําอะไรกับอีก99 H พาร์ทแรกสมมติยกตัวอย่างนะพาร์ทแรกคือการเปิดคอนเสิร์ตพาร์ทที่2ดําเนินต่อไปด้วยอะไรพาร์ทที่สามดำเนินต่อไปด้วยอะไร,ร,ททไะไรจะมีกี่พาร์ทก็แล้วแต่เราก็เล่ามาและสิ่งที่จะให้ทําเพิ่มก็คือเราต้องทําผังที่นั่งแล้วเพื่อที่จะได้รู้ว่าพารากอนฮอจุได้กี่ที่แล้วราคาบัตรได้รายได้เท่าไหร่ เราจเจารายได้มาก่อนว่าเราจะได้รายได้เท่าไหร่นะครับวิธีการทําผังที่นั่งปรึกษาพี่โอเลยนะครับเดี๋ยวพี่โอจะคุยให้ฟังนัดแนะกับพี่โอในการคุยซูมคุยไลน์กรุ๊ปอะไรก็แล้วแต่ว่าวิธีทาผังที่นั่งพี่โอก็ไกด์น้องได้ว่าตั้งแต่แบบว่าพละก้อนมันกว้างยาวเท่าไหร่ถ้านั่งพื้นราบเป็นยังไงนั่งมีสเต็ปเป็นยังไงอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวให้น้องเขาตัดสินใจว่าเขาจะทําผังที่นั่งออกมาเป็นแบบไหนแล้ว มีความจุได้กี่คนส่วนเรื่องแรกก็ไปคุยกับพี่ขนุนกับพี่แจ็คต่อได้แล้วก็คุยเพิ่มกับพี่ปุ้ยกับพี่ชุเพิ่มเติมได้อีกนะก็จะมีสี่คนสี่สี่ความเห็นสี่ที่สี่คนที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับในเรื่องนี้นะครับผมไมมีเพิ่มเติมนิดหนึ่งก็คืออยากให้น้องๆคิดถึงเรื่องของการทำเวทีไปด้วย คือสิ่งที่ต้องสร้างต่อหลังจากการการวางผังที่นั่งคือการดูว่าเวทีของเราจะเป็นรูปแบบแบบไหนเวทีนั้นจะมีคัทวอล์กไหมหรือจะมีลูกเล่นอะไรที่มันจะเกิดขึ้นลองอาศัยจากสิ่งที่เราดูคอนเสิร์ตปกตินะครับว่าปกติเขามีอะไรกันบ้างแล้วลองนึกถึงพวกนั้นเนะี่ยแล้วในคอนเสิร์ตเราเราอยากจะมีแบบนั้นไหมเพราะมันจะผูกพันกับการวางเรื่องของเก้าอี้การวางผังที่นั่งที่จะเกิดขึ้นการแบ่งโซนเป็นโซนกี่โซน การจัดสรรเรื่องของอะไรเงี้ยเรื่องเรื่องของราคาบัตรด้วยเหมือนกันนะครับมันมันจะผูกพันเพราะฉะนั้นลองไปดูเรื่องพวกนี้ด้วยครับผมงั้นวันนี้ก็แค่นี้นะขอบคุณมากครับขอบคุณค่ะเจอกันสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับ